สวัสดีครับผมมาถึง อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ เป็น อี พี ของทาง Progressive นะครับ จะเป็น Rodenstock ครับ บางคนบอกว่าไม่เคยได้ยินเลย หรือบางคนบอกว่าได้ยินมานานแล้วแต่ยังไม่เคยใส่เลยนะครับ ไขข้อสงสัยแล้วก็จะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่า Rodenstock Progressive แบบดียังไงครับ เราไปดูกัน โอเคครับสำหรับ Progressive ของทาง Roden นะครับเขาจะมีนวัตกรรมเรียกว่า Big Norm นั่นเองครับ ซึ่ง Big Norm คืออะไร อย่างเช่นแบงค์สายตาสองข้างไม่เท่ากัน สายตา addition ไม่เท่ากัน สายตาเอียงไม่เท่ากัน Big Norm เนี่ยเขาจะช่วยคำนวณสถิติที่ success ที่สุด แล้วคำนวณกับ เอ ไอ เพื่อทำให้เราใส่สบายตาที่สุดครับ นี่คือกระบวนการของ Big Norm ครับ หรือ Biometric นั่นเองครับ คนที่ใส่ Progressive ของ Rodenstock แบงค์นับเลยนะว่าร้อยท่านไม่เคยเคลมสักท่านเลย เพราะคุณสมบัตินวัตกรรม ความแข็งแรงของ coating ของ Rodenstock อะแบงค์เทียบให้เป็นระดับต้นๆเลยครับเขามีสถิติมาแล้วเขามี เอ ไอ มาคำนวณให้แล้วว่าเราจะใส่อันเนี้ยสบายตาที่สุด แต่มีเทคโนโลยีด้วยกันเยอะมาก ข้างหน้าเนี้ยคือเทคโนโลยีทั้งหมดของ Rodenstock ครับ Progressive ของทาง Roden นะครับมีแค่สี่ เลเวลครับ เลเวลแรกคือ Progressive ธรรมดาสำหรับคุณเริ่มต้นสายตาสั้นเอียงยาวไม่เกิน สองร้อย ต่อไปครับคือ Progressive Big Norm สายตาเกิน สองร้อย ได้เอียงเกิน สองร้อย ได้นิดหน่อย Addition เกิน สองร้อย นิดหน่อย แต่เลนส์หรือกรอบแว่นอะต้องไม่ oversize เกินไป ต่อไปครับ Multigressive Big Norm Multi ก็คือรวมเนาะสายตาสั้นได้เยอะเกิน สี่ร้อย เอียงได้เกิน สามร้อย Addition ได้เกิน สองร้อย ครับ แต่ก็ยังจำกัดในเรื่องของตัวกรอบอยู่ ขอให้ไม่ oversize เกินไป ขอไม่โค้งเกินไป แต่ถามว่าใช้ได้ยังก็สามารถใช้ได้แล้ว แต่ตัวที่ทางร้านขายดีที่สุดเรียกว่า Impression Big Norm ครับ ตัวนี้คุณจะสายตาเท่าไหร่ สามารถใส่ตัวนี้ได้ครับ เพราะเขามีนวัตกรรมที่ล้ำสมัยมากๆ เรียกว่า Impression Big Norm ครับ ถ้าแบงค์แนะนำแบงค์จะนำอยู่ สอง ตัว ตัวแรกสำหรับคนเริ่มต้น แบงค์จะแนะนำเป็นตัว Progressive Big Norm ของ Rodenstock ต่อไปครับ คนที่ใส่มาอยู่แล้ว อยากลองแบงค์อยากให้ลอง Multigressive หรือ Impression Big Norm ตัว สอง ตัวบนนะครับ บอกเลยว่าไร้ปัญหาแล้วก็ใส่ครั้งเดียว smooth ปรับตัวได้ง่าย จากสถิติที่แบงค์เก็บมานะครับ ส่วนคนที่เคยใส่ Progressive มาแล้วของ Roden หรือตัวท็อปของค่ายอื่นมาแล้ว แบงค์แนะนำลองดูว่าตัวท็อปของตัว Impression Big Norm ตัวเนี้ยคุณลองใส่ดูแล้วมันจะทำให้ความสว่างการมองการเหลือบของคุณจะเปลี่ยนไป เพราะตัวเนี้ยกว้างมากๆเลยครับ การเหลือบซ้ายเหลือบขวาขับรถพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน Impression Big Norm นี่คือถือว่าเป็นตัวสุดในรุ่นเลยครับ แล้วก็เขามีนวัตกรรมอย่างที่บอกเนาะ Big Norm เขามี Data เอ ไอ คอยคำนวณให้เราอยู่แล้วครับ แล้วก็เรื่องของราคาเนาะถ้าเป็น Roden อะราคามันก็จะอาจจะสูงขึ้นหน่อย Roden นะครับจะเริ่มต้นที่ Progressive ตัวธรรมดาเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ Progressive Big Norm จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ ถ้าเป็น Multigressive Big Norm จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ส่วนถ้าเป็น Impression Big Norm จะเริ่มที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวที่แบงค์บอกมามันไม่ได้เป็นตัวปรับสี หรือมันไม่ได้เป็นตัวแบบปรับแสงนะครับ แต่เป็นตัวเริ่มต้น แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะได้แบบปรับสีด้วย อยากจะได้แบบย่อบางด้วย สามารถเข้ามาที่ร้านแล้วก็เข้ามาเลือกได้ครับว่าแต่ละอันอะมีฟังก์ชันอะไรบ้างสมมติเราเลือก Impression เขาก็จะให้เลือกว่า All Around Active หรือ Expert หรือ Sport หรือขับรถคือเขาให้เลือกค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ลึกลงไปเลยครับ นี่คือ Progressive ของ Rodenstock ครับ มีทั้งหมด สี่ ตัว Progressive Progressive Big Norm Multi Progressive แล้วก็ Impression ครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเลนส์ Rodenstock Progressive นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ มีทีมงานแล้วก็แบงค์เองเข้าไปตอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แบงค์ด้วยนะครับ แบงค์จะได้มีกำลังใจออกมาอัดวิดีโอแบบความรู้แบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ